จ๊ะเอ๋ พี่น้อง รับคนสวยแล้วนะพี่น้องนะ รับคนสวยแล้วนะ รับมานาน้อยแล้วนะ นะ แม่ถักเปียให้ โอ้ย ถักรูปหัวใจนี่สวยจังเลย โอ้โห โอ้โห สวยนะเนี่ย ทำไมมันผมก็บ่ส่ำกันเลยพี่น้อง มองสั้นมองยาว น้องมานาก็ได้ น้องมานา เด็กหญิงสุพรรณี ศรีขอดเขต ชื่อเล่นชื่อน้องมานา สุพรรณี ความหมายของมันคือ ความเจริญรุ่งเรือง อ่ะ จริงหรือเปล่าเนี่ย ความเจริญรุ่งเรือง น้องมานาล่ะ ความหมายคืออะไร ชื่ออาหารของพระเจ้าทรงโปรดนะคะ <laughs> เป็นชื่ออาหารนะคะ ว่ามานา เข้าใจไหมคะ มีครูอันที่เพิ่นเป็นฝรั่ง แต่ว่าเพิ่นเป็นคนประเทศเยอรมันเนาะ เราถามว่า คุณแม่ น้องชื่อมานา คุณแม่รู้ความหมายบ้างไหมคะ ว่า เราเว้าไทยได้พี่น้อง ว่ามานานี่คือเป็นอาหารของพระเจ้านะ ชื่อของน้องมานานะ ก่อนที่คุณแม่ตั้งชื่อ คุณแม่รู้ความหมายมาก่อนหน้านั้นหรือเปล่า เพิ่นถามข่อยนะพี่น้อง เพิ่นเป็นครูแม่ญิง แต่ว่าเพิ่นเป็นคนประเทศเยอรมัน แล้วเรามาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษว่าซั่นซะ
เราเว้าไทยได้
เราเว้าไทยได้ ก็เลยว่าฮู้จ้า อ๋อ ดีจังเลย ลาวว่าจั่งซี้พี่น้อง
เพราะเราทำเกี่ยวกับอาหารอยู่แล้ว
มานาน้อย มานาน้อย ตบมือ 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 ป้า เล็บมือมีแต่ดินน้ำมันเต็มเลย มีแต่ขี้เดียดแท้ปะนานี่
จะเล่นดินน้ำมัน
โอ้ย ตกร่องตกหยังก็ลายหูลายตาเนาะพี่น้อง นะ เฮ้ย คนสวย เป็นผู้สาวเลยได้ ท่านผู้ชมเลย
ผู้สาวแต่บ่สนใจ
สนใจไผ บ่เว้านำไผ ไม่ใช่ว่าเว้าไม่เป็นนะ แต่ไม่อยากเว้ากับไผ
ถ้าเว้าหยังก็เว้านำคนแบบ
รถยนต์ รถยนต์นะ สีอะไรนะ ฮะ รถยนต์ สีอะไร รถยนต์เมื่อกี้นี่สีอะไร
สีขาว
นั่น เห็นไหม สีขาว เอ้ย เก่งมาก เยี่ยม
มันแจ็คหมดทั้งว่าอยากว่า
นั่น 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 ข้างหน้าน่ะ สีอะไรน่ะ ข้างหน้า
สีอะไร สีอะไร
รถยนต์สีอะไรนี่ นี่ นี่ กำลังขี่มานี่ สีอะไรคะ ฮะ นี่สีอะไรนี่
สีขาว
เออ นี่ก็สีขาว โอ้ เก่ง สีขาวเลยพี่น้อง
ไหนล่ะสีอะไร
นั่น นั่น นั่น
นั่นล่ะสีอะไร
นู่น มันวิ่งอยู่เลย เนี่ย บ่เห็น
เนี่ย เนี่ย
เนี่ย จอดอยู่นี่คืออะไรอ่ะ
สีอะไร
รถยนต์
รถยนต์
สีหยังล่ะ สีอะไร
นี่
เออ นี่อ่ะ รถอะไรนะ
นี่
สีดำ สีดำ
มอเตอร์ไซค์อ่ะนั่นน่ะ
สีดำ
สีดำรถอะไรนะ
ว่าอยากว่าพี่น้อง
รถตู้
รถตู้
อ่านไง
บู
นะต้นอะไรต้นไม้อะ ต้นไม้
ต้นไม้
ต้นไม้ใหญ่
อันนี้คืออะไรอันนี้คือโคกหนองนา
สีเหลืองนี่ดอกไม้สีเหลือง อันนั้นมะม่วงข้างหน้านะ มะม่วงรู้เปล่า นี่พ่อใส่เสื้อสีอะไรนี่ สีอะไรนี่
สีอะไร
สีเขียว
สีเขียวเอายื่นมาแน่แมนบอกสีเขียวแมนอ่ะ
เอาตะแพ้เป็นไหม
อันนี้อะไรเลยอันนี้อะไรนี่ นี่ดูของแม่อันนี้สียังนี่ นี่ดูก่อนแม่ถามสียังนี่ ไปเป็นแน่บงโพพี่บ้า
เอาแต่แขนแผลเป็นพอไปพี่น้องเบิ่ง
เป็นยังจะได้หูจักว่าสียังนี่สียังแม่ถามนะ นี่มานะ พี่น้องมานะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งไอ้ข่อยแน่ <laughs> สนใจข่อยนะ เออ สะอ่อนเนาะ อ๋อนำกับบ่เว้าน้ำแน่
สะพานข้ามกาลเวลา
นี่ คนมือนะป๊าบตัวมือเนี่ย นิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วโป้นี่นะแม่ดูลายมือสิว่าเอ๊น้องมานานี่อนาคตจะยาวไกลไหมวะไหนดูซิดูซิ โอ้ โตขึ้นมาจะเป็นเจ้าคนนายคนนะเนี่ยมันนะ <laughs> พี่น้อง ได้ดีก็ว่าเอาให้ลูกล่ะ
ได้หยอกกับลูกกับหลานมาม่วนพี่น้องเอ้ย
ได้ดีก็ว่าเอาแล้วเนาะพี่น้องลูกเฮา
แม่
บ่ดีก็ว่าดีแหละลูกเฮา
จะพาพี่น้องไปทำคลิปที่ไหนเนาะเนี่ยเนาะ
เอา จะทำที่ไหน ก็นอนกลิ้งไปกลิ้งมาแล้วก็ทำ แถวบ้าน
หิวอีกแล้วเหรอพี่น้องหิวอีกแล้วเหรอ
โอ้อย่าหิวเด้อกูหาไข่อิ่มได้
ไม่มีปลาหมึกอยากกินผัดกะเพราปลาหมึก
พาไปซื้อหม้อหุงข้าวก่อนมันผัดกะเพรามันบ่มีมันกินกับข้าวเหนียวอะไรมันไม่ใช่เนาะพี่น้อง
อันมันนั่นยันใบกะเพรามันสีเหี่ยวนะซื้อมาวัน
ปลาหมึกไข่สำนักหามิจะโตคือไข่นะ
ไปเบิ่งหมอแจ็คหวานละหมอเจ้า
200 กว่าบาท
ไปดูที่ไหนล่ะ
เอาก็ที่ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า
ก็
แต่ถ้าอยากให้ถูกกับโลตัส แต่ถ้าเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้าก็บ่แน่มันยันมันบ่มีหน่วยน้อย
ไปเบื้องร้านเขาเจ้าขายโดยตรงนะมันอาจจะมีเรียกหลายรุ่น
บ่มีแล้วมันจะโลตัสเหรอ ไปโลตัส
อยากจะไปโลตัสนี่บ่
ไปโลตัสก็ได้ปะ ไปทำไมไปทำไม
จะได้ก็ต่อกัน
อยากจะไปบิ๊กซีลองตายสื่อบ่ฮู้จักเนาะพี่น้องแต่บ่ฮู้อิหยัง
อ๋อ โอ้แจ็คท่อนเดียว
อยากจะไปบิ๊กซี มีไม่เงินมีไม่เงินสิตอบคืน
<laughs>
เขาบ่ได้ห้ามเด้อพี่น้องฮ้อนๆแบบนี้ไปหาย่างไอย่างเล่นนี่ซื้อขนม100 200ก็ออกมาแค่นั้นแหละ อยากไปโลตัส อยากไปบิ๊กซีบ่ มานาไปบ่ มานาชอบ มานานะ
แต่พ่ออยากไปเซ็นทรัล
เซ็นทรัลบ้านเราไม่มี ต้องไปขอนแก่นเซ็นทรัลนะ
มันค่อยใหญ่โตมโหฬาร
บ้านเรามีแต่โรบินสัน มุกดาหารนี่ก็ถือว่าเจริญพี่น้องค่ะ มีบิ๊กซี มีโลตัส มีโรบินสัน
อยู่ระยองเซ็นทรัลจะติดกับ
บิ๊กซี
โรบินสันเลยเนาะ
บิ๊กซีตรงข้ามกับบิ๊กซีคนละฟากทาง
เออ แล้วก็มีโรบินสันอยู่ข้างในด้วยนะ
ระยองฮิ เมืองเศรษฐกิจเขาเรียก เมืองผลไม้ระยองจันทร์ โรงงานอุตสาหกรรม ระยองชลบุรีเนาะพี่น้อง เต็มอยู่หั่นเนาะ แต่สมัยตะกี้บ่าวเพชรเราเฮ็ดงานเนาะ เฮ็ดงานทวงหนี้เนาะ ขี่รถอ้อมเมืองอันระยองอันเมืองอันชลบุรีนะ ป๊าดโธ่ มอเตอร์ไซค์เลยพี่น้องเอ้ย แต่กี้เนาะ รอบเบิดแหละ อยู่โรงงานก็ไปตามนะ ตามหาหนี้นี่ว่าซั่นซะ ไปตามหม่องที่ทำงานเลยนะ ไปจดแผนที่ให้เขาพี่น้อง สมัยนั้นเงินเดือน 12,000 ไอ้เพชร ได้ค่าคอมมิชชั่นอัน เดือนหนึ่ง 4-5 พันบ่
แล้วเขาเติมน้ำมันให้
ค่า
ขึ้นได้
ค่าเติมน้ำมัน ค่ากิน ค่าเดินทาง มีเบิดเลยพี่น้อง โดยรวมแล้วก็ห่วย เฮ็ดแรกๆ ได้เดือนละ 12,000 นะตะกี้ แล้วก็อยู่โดนเติบ เขาก็ขึ้นเงินให้
คันแม่นอยู่ไปโดนเรื่อยๆ กัน
ได้ค่าคอมน่ะดีกว่า ค่าคอมน่ะเดือนละเป็นหมื่นสองหมื่น
แต่ว่าหัวหน้างานมันก็ดี มันก็มีอันนั้นอันนี้ให้ลูกน้องกินได้ดีแล้วนะ แต่แม่นเน็ต ถ้าตอนนี้อายุเกินเขาบอกแล้ว
สมัยนั้นก็ยังแข็งแรงเนาะ
เออ เขาบ่เกิน 35 36 37
มานา มานาคนสวย มานาสวยหรือเปล่าอะ
ตอนนี้เราก็ผ่าน
แม่ตัดเล็บให้เด้อ เมื่อไป
มิตรภาพไทยลาวแม่น้ำโขง
ยาวแต่ เล็บยาวมากเลย คนสวยแท้
ๆ แต่ไม่ใจดำนะลูกพ่อ
คนสวยก็ต้องใจดี
เคยได้ยินในเพลงว่า
โอ้ ข้อยเบิ่งข่าวนะพี่น้องเอ้ย ข้อยละสลดใจ ข่าวอันเมียหลวงตามเมียน้อยอยู่ในอันบ้านพักเนาะ
เมียหลวงทองอะเนาะ
ป๊าดโธ่
มันตบท้องใส่เขาอีกเด้
เบิ่งแล้วก็สิไห้นำ
ตบท้องใส่เขาอีก ไปเหลือตน
เขาบ่ได้พร้อมแต่ว่าเมียน้อย แต่ว่าเฮาก็ มันรุนแรงเกินไป
ก็อยู่ไผอยู่มันเนาะ คนเนาะเป็นหยังก็จะมาหาฆ่าหาแกล้งกัน
บัดนี้เรื่องตามมานี่ โอ้โห ใหญ่โตมโหฬาร ข่าวบ้านเมืองคุมื้อนี่เป็นตาย้านเนาะพี่น้อง มีแต่ตบกันตีกัน ออกมาเส้นพุ่นก็ได้ ไปโลตัส โลตัสบ้านเฮา เออ เส้นนั่นเนาะ ไปเส้นนั่น ตอนนี้เฮาไล่โค้งนะพี่น้อง ขี่ไล่โค้ง เอาผ่อนลงให้ยังแอร์ฮ้อน
เฮาอยู่ข้างหน้ามันฮ้อนบ่
อ๋อ บ่ได้มาไปเยียดน้ำมันตอนนี้บ่ เออ ไปไหนอันนี้
เออ งูทักทายว่าลุงแม่ว่าเนาะ น้องมันนา
หันรถยังน่ะ รถยนต์น่ะ เห็นบ่น่ะ
คนหนักปาก
อยากซื้อ เพิ่นก็ว่าเพิ่นได้พี่น้อง
อยากซื้อปลานิลไปกินหมกไข่ปลาให้วะ
เอาล่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเพชร สาวมลก็บ่มีหยังดอก พี่น้อง พาน้องมะนาวเว้าซื่อดอกพี่น้อง มันเอาบ่เว้านำข่อยพี่น้องค่ะ เออ ส่ำนี้ละเด้อ ไปละจ้า บ๊ายบาย